ดูที่ drop อะไรบ้าง drop เป็นของน่ารักครับผมมีสาย summon ด้วย มีสาย summon อีกอันด้วย อันนี้เป็นสายเวท ทิ้ง มีปืนที่ใช้เจลเป็นกระสุน ทิ้ง Purify Gel เป็นเป็น material ในการทำหลายอย่าง เก็บไว้ก่อนนะผม แล้วก็อันนี้ Purify Jam เมื่อคุณกินเข้าไปเนี่ย คุณจะกัน damage ก็คือคุณจะเป็นอมตะไปเลยห้าวิครับผม ซึ่งสามารถใช้ได้ในการสู้หลายครั้งนะ แต่ว่ามันมีแค่แปดอัน เพราะมัน drop กันรอบเดียว คุณจะไปฟาร์มจากโลกอื่นก็ได้ แต่แล้วแต่มันก็ไม่ค่อย ส่วนตัวผมก็รู้สึกไม่ค่อยภูมิใจนะถ้าเป็นงั้น อ่า Electrolyte Gel Pack อันนี้ เพิ่ม damage ของ Adrenaline Mode สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม damage reduction Mana Polarizer เป็นแนวขัดสายเวทนะผม เพิ่ม max mana ห้าสิบ แล้วก็เพิ่ม damage เวทหกเปอร์เซ็นต์ Life regen จะถูกลบไปสามตอนที่ mana มากกว่าห้าสิบก็คือถ้าเกิดว่าเรามี mana เต็มอยู่เนี่ย เราจะโดนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้าเรามี mana มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตัวเรา เลือดเราจะลดนั่นเองครับผมนะซึ่ง มันจะให้เอฟเฟกต์เราด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไอ้นี่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือการโจมตีของเราเนี่ยจะฮิวเลือด เอ้ยยิ่ง mana เยอะ เราก็จะได้ฮิวเลือดเยอะขึ้นจากการโจมตีของเรานั่นเอง ซึ่งมันสายเวทจ๋าๆเลย ไม่เอาแล้วกัน แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็เป็น Purify Gel สามารถเอาไปทำชุดได้ ชื่อชุด Statical อันนี้เป็นชุดที่ดีสุดใน Hard Mode ไอ้ Pre Hard Mode ละสามารถใส่ไปสู้กับตัว Hard Mode ได้ด้วยทีเดียวเชียว มี Radiant Wood ด้วย อันนี้เกี่ยวเพิ่ม Life Regen เนาะตอนกลางคืน นี่ อันนี้ของ summon ก็คือ Jelly Charge Battery ก็คือจำแบตเตอรี่ได้ไหมเนี่ยเจลลี่ตอนนั้นแล้วก็แบตเตอรี่เมื่อตอนนั้น ที่ drop ตั้งแต่ตอนต้นเกม สามารถเอารวมกันได้แล้วตอนนี้นะผม โดยใช้ Purify Gel ซึ่งตอนนี้มันก็มีเอฟเฟกต์ในการเพิ่ม max minion หนึ่งเพิ่ม damage minion เจ็ดแล้วก็ตอน minion โจมตีจะปลดปล่อยพลังงานออกมา มาทำร้ายศัตรูอีกรอบหนึ่งเอามาใส่แทนนี้ก็ได้ เราก็จะไปสู้บอสกันต่อ แล้วก็จะเข้า hard mode นั่นคือ Wall Face กู้ไม่ได้หวังว่าชนะในรอบเดียวนะ เพราะว่า Wall Face นี่ทำคดีไว้เยอะมาก <coughs> โดยของที่ผมจะใช้ก็ อย่างแรกผมว่าจะทำชุด Statical ก่อน ก็คือชุดที่ใช้ Purify Gel แบบจากคลิปที่แล้วนั่นแหละในการทำ ซึ่งเราทำได้ฮะ เพราะว่าเรามี Hellstone นะผม อ่า โอเคมันมีชุดสาย minion ก็ออกมา Defense มันเยอะฮะ แล้วก็ น่าจะทุกอย่างแหละ มันน่าจะเป็นชุด Pre Hard Mode ที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วมั้ง หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เอาทำที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ มันต้องนั้นนี่หว่าลืมไป มันต้องใช้ไอ้นี่ โอ้โห แล้วกูต้องใช้ โอ้โห แม่แม่มองไม่ห้องงานนามาต้องใช้ Solidifier บวกกับ Purify Gel ก่อนเลยครับนี่ผม จากนั้นก็ทำชุด เชื่อไหมแม่งไม่พอทำที่ขุดควยเหลือว่าทำไมหนึ่งอันวะไอ้เหี้ยแองเจล่า อ่าเฮีย <laughs> เนี่ยผมเจียวพริก ที่ขุดของนี้ที่ขุดของอันเนี้ยมันใช้ hellstone ทำได้ไหม tear มันก็จะอันเดียวกับเจียวไอ้ hellstone เลยเว้ย ซึ่งก็เราเราสามารถใช้แทนกันได้ แถมมันไม่ได้ขุดมอสเนี่ย ก็น่าจะเร็วกว่าแหละนี่ผมกลับมาเรื่องของชุดซาติเกลก่อนนี่ครับผม defense เยอะขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับแล้วก็มีเรื่องของ set bonus เพิ่ม damage แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ max minion หนึ่ง ก็เท่ากันนะ <laughs> แล้วก็จะ summon slime ตัวน้อยมาช่วยสู้เห็นไหม อ่าจากนั้นถ้าเราโดน damage ที่มากกว่าหนึ่งร้อยในการรีเป็นครั้งเดียวเนี่ยเราจะตัวกระพริบนานขึ้นเอางี้ดีกว่า แล้วก็กระโดดสูงขึ้นเห็นไหม แล้วก็เพิ่มความเร็วในการกระโดด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนมัน boost ไอ้นี่เราเลยเว้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับผมอ่า slime puppet มันเป็นของ summon อีกอันหนึ่งที่ drop จากตัวบอสตัวนี้ โดยอันนี้เนี่ยไม่ใช่ของ summon ลูกน้องแต่อย่างใดครับผมแต่ว่ามันเป็นตัว summon แบบกดใช้ก็คือแบบว่าเนี่ย เข้าใจไหมแบบ เหมือนเป็นอาวุธที่เรากดใช้ได้เรื่อยๆอ่ะเออประมาณนั้นแล้วกันซึ่งมันก็แดกมานามหาศาล <laughs> กูขอยาเฮี้ยนหน่อยได้ไหมเนี่ย ไม่คิดว่าจะไม่คิดว่าจะได้ใช้ยาเฮี้ยนของที่จะใช้สู้อาจจะเป็นอันนี้หรือไม่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเหมาะกับ วอลเฟสแต่วอลเฟสน่าจะเร็ว อันนี้มันอยู่บนแพลตฟอร์มได้อาจจะช่วยเลาะไอ้วอลเฟสได้แต่ตอนนี้มันเร็วๆเนี่ย ท้ายเราก็ต้องไปเก็บไปใช้ตัวที่มันแปะหัวเราเนาะ แล้วก็อันนี้ เรามีวุธเสริมมันใหม่แล้วแล้วก็ ไอ้เหี้ยปลามันช้าแต่ไงก็นั่นแหละฮะ ลองไว้ก่อน ป่ะ เราไปนรกกันดีกว่าเดี๋ยวก่อนไปก็ผมจะทำของอันเดิมครับผมของจากฟาโก้นั่นคือไอ้ เครื่องสร้างแพลตฟอร์ม สารพัดนึก เออแล้วจะแล้วแต่ที่มึงจะตั้งชื่อนะครับซึ่งเครื่องสร้างแพลตฟอร์มอันนี้ก็จะช่วยสร้างแพลตฟอร์มได้อย่างง่ายดาย ผมเคยใช้ไปในการเล่นหลายๆรอบ ผมก็จะใช้อีกนะฮะ จนกว่าคุณมึงจะขอให้กูหยุด มันช่วยเร็วๆขึ้นมึงไม่ชอบอ่ะ ถ้ามึงเลือกที่จะสบายได้เป็นกูกูเลือกที่จะสบายนะเว้ยนะบางคนจะบอกว่ากูไม่เข้าใจความรู้สึกของการเล่น Terraria ธรรมดาหรอก ก็เข้าใจไอ้เหี้ยแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้กูไม่เข้าใจแล้วถ้ากูกลับไปเล่น Terraria ธรรมดากูกูร้องไห้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วเวลาก็ผ่านไปสักพักครับผมคิดว่าไงผมผมคิดคิดว่ากูเนี่ย <laughs> คิดว่าผมอัดคลิปแปลกประหลาดต่อไปเดิมไหม คือในคลิปกูเริ่มแปลกแปลกไปแล้วแหละ เหมือนว่าเหมือนว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเองเลยเหมือนว่าตัวเองตลอดมาไม่ใช่ตัวเองหรือกูก็ไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ คือ เขาบอกว่าการจะ cast เกมมึงต้องมีสไตล์ของตัวเองถูกไหมแล้วกูยังไม่รู้เลยสไตล์ตัวเองมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย สไตล์กูคืออะไรอ่ะ ใครบอกก็ <laughs> กูไม่รู้ ด่าด่าเกมกูด่ามันหมดอ่ะกูไม่ชอบกูก็ด่า หรือไงวะไม่ไม่เข้าใจหรือว่าเพราะความเป็นกันเองวะแบบเพื่อนผมดูเพื่อนผมบอกว่าผมพูดเหมือนตอนไม่พูดกับเพื่อนเลย เออไม่รู้อ่ะ กูตลกไหม <laughs> ชื่อถามเพี้ยเลยเนี่ย แล้วผมก็ช่างแม่งเลยฮะ เอายาออกซิเจนตะ เฮีย นี่มันกลยุทธ์ทางการตลาดไอ้ซ่าที่สร้างแพลตฟอร์มอัตโนมัติ แล้วมันก็ไม่ใช่แพลตฟอร์มธรรมดาด้วย มันคือแพลตฟอร์ม obsidian แล้วมันจะเป็นยังไง แพลตฟอร์ม obsidian มันก็จะแน่นอนนะว่าไม่ โดนลาวาละลายได้ มันจะไม่โดนลาวาละลายได้นะครับผม คนที่โดนลาวาละลายคือพวกเราเองนั่นเอง ซึ่งมันก็จะยาวทั่วโลกเลย <laughs> ฮ่าเยี่ยม โอเค เริ่มเปิดมาตัวแรกนี่ก็อร่อยแล้วนะฮะ อาวุธอาวุธ summon ธรรมดาอาวุธ summon อันนี้มันเริ่มเริ่มไม่ค่อยตอบโจทย์แล้ว แล้วก็จะไปใช้พวกของติดหลังมันก็ไม่ใช่เรื่องอีกอะ เพราะว่ามันนานแล้ว damage มันเริ่มแบบ มันเริ่มมันเริ่มไม่ได้แล้ว damage แม่งเริ่มเบาแล้ว เออ ดังนั้นเราก็เนี่ยผมมันมีอันนี้อยู่ Voodoo Dem Voodoo Demon Voodoo Doll ตุ๊กตาวูดูของปีศาจตุ๊กตาวูดูเดี๋ยวผมมัน craft ได้ด้วยวิธีนี้ ด้วยถ้าเรา craft เนี่ยเราใส่ไว้ เอ้ยเราเราแค่ favorite ไปก็พอผม มันจะเป็นการเหมือนเป็นเครื่องรางไอ้กันไม่ให้พ่อมันเกิด ใช้ได้ อุ้ยเรามาถึง Brimstone Crag แล้ว เป็นหนึ่งใน biome ของ Calamity ตอนนี้เราไม่มีธุระที่นี่ครับผม เราสามารถข้ามผ่านไปได้อย่าง สบาย พวกแค่นี้เลือดน้อยแต่ว่า damage นี่น่าจะสุดจัดดังนั้นอย่ายุ่งกับพวกแม่งเลยดีกว่าส่วนของที่อยู่ในกล่องพวกนี้ก็จะเป็นของปกติครับผม ของแบบ ใน Shadow Chest ปกติที่จะมีอ่ะพวกของจากวานิลาเอาแต่ปะ ของจาก Wonder Chest วานิลาเพราะมันมีที่นี่ไว้สำหรับคนที่แบบขี้เกียจหาตามพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย อ๋อถึงขีดจำกัดละมา First try หอวอวอ นี่ผมอยู่ไกลเกินไปมันก็จะโกรธเล็กน้อย อุ้ย นัดละหกสิบอะ ป้ากูตามทันไหมวะเนี่ย ปลากูน่าจะตามไม่ทันนะมันมันมันตามแต่กูอะปลา นะอุ้ยเฮีย อุ้ยปากมันมึงโจมตีเป็น Demon Strike ได้ด้วยเหรอเพื่ออะไรเนี่ย กูลืมไปกูมีของเสริม อุ้ยกูมึงจะตายลาก่อนโลกแสนโหดร้าย อุ้ย ยังไม่ให้กูตายด้วย บอกว่านี่ยังไม่ถึงคาตาย เฮ้ย ถ้ากูชนะ ถ้ากูชนะในการในศึกครั้งนี้ อย่างนั้นก็เกือบแล้ววะ มาต่อไป เป็นเซตไอ้ Face of a Fidelity ว่ามันจะเหมาะไหม เพราะมันกระโดดดึงๆเหมือนสลามเลยเหี้ยถ้ากูใช้สลามมันคงความดีมันคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ใช้ลองใช้นี้ดีกว่า ถ้าเกิดอันนี้ไม่ work กูจะกลับไปใช้วิถีโบราณนะเห็นไหมมันมันแล้วมันก็เป็นเด็กดีนะมันไม่มันไม่ลงจากแพลตฟอร์มเลย เดี๋ยวนะ คุณรู้สึกว่าเลเซอร์แบบนี้มันก็หลบง่ายดีเหมือนกัน อืม damage โอเคนะ อุ้ย damage มันก็เหี้ย damage ที่มันทำใส่กูก็เหี้ยพอตัว step มันเสียปะเจ้ step อุ้ย step กูเสียใหญ่เลย อุ้ยเชี่ย เชี่ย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  shit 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 oh shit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  oh no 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 oh no no yeah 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 oh yes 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 no no ไอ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  oh ไอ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  oh ไอไอไออุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย อือหืออือหืออือหือ intense intensify intensify ทำไม damage ไม่มึงไม่เข้าเลย อุ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยเกือบแล้วนิดเดียวโอเคช่วงหลังช่วงหลังฮะ วอลเฟสแทบจะโดน damage จากจาก minion เลยเหี้ย มาลองเราลองหลายเซตไปแล้ว เรามาลองอีกเซตหนึ่งอันนี้เป็นเซตแบบ เซตบุกเบิกเลยเหี้ย เขาเรียกว่า เซตโบราณ ความโบราณ เซตโบราณโบราณโอ้ยเชี่ยมันมีบล็อกยังมีบล็อกของเหลืออีกก็ได้ อุ้ยเชี่ย damage ดีนะ damage ดี เฮ้ย step นี้มันใช้ได้เรื่อยว่ะ เฮ้ยเอาเว้ยโอ้ย โอ้ยเชี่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 ย อุ้ยเชี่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 ยเอ้ย โอ้โหอะไรวะโอเค โอเคโอเคโอเคเชี่ยแล้ว ไอ้เชี่ยเนี่ยมึงจะยิงทำไมอ่ะ ไอ้เชี่ยมึงจะมีท่าเหี้ยนั่นทำไมอ่ะแค่เลเซอร์ไม่พอใจมึงอ่ะอะไรวะเนี่ย อ่ะกูให้อีกรอบ ฮิว โอ้ยเหี้ยอะไรวะ เมื่อกี้สเต็ปเสียอีกแล้วอ่ะ มึงจะยิงได้มึงจะยิงทำไมอ่ะมึง ที่มึงมีตอนนี้มันไม่มากพอสำหรับมึงใช่ไหมมึงเป็นอะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจว่าบอสเป็นอะไรเว้ย โอเคมาคราวนี้กู ว่ากูได้แล้ว อุ้ยเชี่ยอีกนิดอีกนิดเดียวมันกูจะฮิวได้แล้ววะโอ้อะไรวะ โอ้โหไอสัตว์ไอ้เป็น ให้ตัวเองแล้ว นี่มึงเป็นอะไรอะนิดเดียวเองมึงเหงาเหรอมึงเหงานี่ไอ้เหี้ยมันเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยได้สเต็ปแล้ววะ เร็วว่ะ แม่งมาวะมาวะไอ้กันมาวะไอ้กันมาวะเฮ้ยนี่มีฮิวยังมีฮิวไม่ไม่ไม่มีทางที่กูจะแพ้แล้วขนาดนี้ไม่มีทางแล้วมึงบอกเฮ้ยฮิวเออ วอลเฟสมันโคตรกระจอก อ่า เจ๊ตัวเองโง่ว่ากระจอกไอ้เหี้ยมากูดูของดิ ว้าวน่ารัก ไอ้สนาด ทำให้กูร้อนได้ถึงซวงในขนาดนี้ ต้องยกให้เขาจริงๆ โอเคครับผม กลับบ้าน ของเก็บ ลงหีบ หน้าหีอ่าครับผม อากาศแม่งโคตรดีเลยเฮีย ก็นะครับ เรามาเช็คอะไรกันหน่อยดีกว่าจำนวนสถิติการตายของผมกับ มานับรวมสถิติการตายทั้งหมดดีกว่า เนี่ยผม คิงสลามหกสิบรอบ ทีเสิร์ตสกอตห้าสิบห้ารอบ ในการตาย hard mode ของผมกับบอสตายทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปดครั้ง ถ้วน โคตรภูมิใจไอ้เหี้ย พี่ก็โคตรภูมิใจครับน้องๆ ในระดับต่อจากนี้ก็ตอนนี้เข้า hard mode แล้ว ขอให้พวกมึงรักษาสุขภาพด้วยแล้วกัน Clockwork Assault Rifle เอาจริงไอ้บอสนี่มันมี drop มันมี drop มันมีสาย summon drop นะ War Face อะแต่กูขี้เกียจฟาร์มอะมึงดูดิ ดาวฟาร์มไหมอะต่อไปไงต่อ ถ้าเป็นปกติเราก็จะไปเปิดแร่ใหม่ใช่ไหมแต่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ย Calamity เขาจัด tier ใหม่ ไอ้พวกแร่อะไรเงี้ย มันจะแบบ <coughs> พวกแร่ hard mode อะเราจะขุดเอาไม่ได้แล้ว วิธีการปลดล็อกเราต้อง เราต้องปลดล็อกโดยการฆ่าบอสเหล็กครับผม ตัวหนึ่งต่อหนึ่ง tier ก็คือ tier แรกเป็นโคบอลต์ใช่ไหมโคบอลต์พาราเดียม tier สองก็เป็น Mithril Orichalcum ส่วน tier สามก็เป็น Adamantite แล้วก็ไทเทเนียมนะผมต้องฆ่าทีละตัวไป <coughs> ซึ่งเราก็ไม่ต้องรีบฆ่าหรอก แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องทำของไม่ได้ เพราะว่า ไอ้พวกของหลายอย่างที่เคยใช้อ่า Mithril Anvil ทำตอนนี้ก็ใช้อ่าตัวของ Anvil ปกติทำได้แล้ว แล้วถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าแบบ สมมติว่า วิธีการปลดล็อกแร่เป็นวิธีนี้แล้ว แล้ว ถ้ากูทุบ Demon Altar จะเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะให้ของคุณนั่นเอง เขาจะให้เป็น เขาจะทำการ เอ่อ ไอ้เหี้ย ไม่ยังไงเจอแล้วตัวที่กูต้องการ เออ drop แล้ว ไอ้เหี้ยไม่กูไม่ให้กลับเก็บไม่ง่ายเลยนะ โอเค ได้ตัวแล้ว มากู ปัดทุกอย่างทิ้งไอ้เหี้ย ของใหม่มาแล้วของเก่าไป แต่ Earth Elemental เนี่ยคืออยู่ไหนก็อยากรู้แล้วตอนนี้ ซึ่ง summon นี้ก็จะ summon เป็นตัวมันเองครับผมเห็นไหม มันไปไหนแล้ววะ เนี่ยเห็นไหมมันจะ summon summon เป็นตัวมันเองครับผม มาช่วยสู้ให้เรา ซึ่งความเร็วของมันนั้น ในความที่มันทะลุบล็อกด้วยเนี่ย โกงครับผมโกงมาก เอาเป็นว่ามันโกงแล้วกัน กลับบ้าน โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนดีกว่า ก่อนที่กูจะปวดหัวมากกว่านี้ ไว้เจอกันนะผม